เข้าได้ เข้าได้อยู่บอกห้องน้ำ โอ้ย โอ้ยพี่ มองใดก็ได้ดอกยกขานะ เอาแล้วเมื่อกี้เป็นยังจังบอกเขา มันยังบ่เจ็บบ่ติ อันนี้ กาแฟลาวพันลาวเอามาจากลาว มีเบิร์ดคุอย่างคุแนวเอารถด้วยนี่ เนี่ย เออ
สดมาก
อ่าใครจะกินเงาะไปเอาถุงมาไปเอาถุงมา
กินข้าวต้นไปแล้วติคือบอกกระสอบมา
กระสอบกระสอบ
แม่หนูจะกินเงาะ
กระสอบกระสอบ
แม่
<laughs> เอาให้มันได้ เอาให้มันได้
เอาเงาะด้วย
โอ้ย ไม่ได้กินแล้ววันนี้นะ
ไม่อยากกินเงาะด้วย
สำเร็จไม่ได้กินเอาได้กิน
แต่มัน อุ้ยเขาไปต่อยเอาเลยอ่ะ
อ่าอาชีพเก่าเลยนี่ อาชีพเก่าแต่ก่อนนะเคยเคยขึ้นต้นมะพร้าว <laughs> โอ้ยเห็ดเป็นป่าเจ้าของสวน กระสอบได้สักกระสอบด้วยคะ
เอามีแนวใส่บ่
เสียกระสอบที่ใส่คะเสีย ทำไมเสียไม่เอากระสอบให้
<laughs>
มันบอกพอเอากระบะถอยรถมา
ส่งค่ะ
กระสอบกระสอบ เอาพามาหานต้นมัน
ยาย มันล้นใส่หัวคอย
โอ้ยเขาลืมร้าน
อันนี้คือกาแฟเหรอ
กาแฟ จะพูหาลังมาอีกนะลูก
เก็บใส่นี่หน่อยลูก
เทเทออกหมดเลยลูกเทออกหมดเลย
ต้นอื่นก็มีได้ใหญ่
เอาก็เอาให้มันไม่เอาให้มันหมดลูก เอาให้มันหมด
จะตัดทิ้งแล้วลูกเอาเลย
อ่า เขาจะลงทุเรียนให้หมดแล้วเนี่ย ไปไปเก็บชมพูเก็บเก็บลูกเก็บเลย
ให้น้องยื้อเอาลูกแดงๆนะเอาลูกปูเอาลูกแดงๆนะ เก็บเลยค่ะ
เก็บลูกเก็บ
เอาแดงๆลูก
อยากลง
มันมีไม้ไม้
ยายอองว่าจะปีนเอา
มีไม้อันเดียวบ่
เราก็จ้างลิงมาอยู่
ไม่นึกว่าต้นเหมือนทุเรียน
เอาอันอันยิบยิบเขาบอกเก็บเอาได้เขาเอาเก็บลูกตื้น
ซอยมาทำไมคะ
เอามันอันมันเขาก็ดีที่มือมา
อ่ะ
โอ้ยยุ่งหลายเด้อ
ยุงเด้อลูก
โอ้ย
ยิงยิง
ปลาเงาะเนี่ยเห็นปะ
อย่าพาลูกมาให้ยุงเห็นนะ
ถ้าปลาพูดยังบ่แม่นปะ
เออให้มันเต็มกระสอบแล้วเราก็ไปเอากระสอบมาใส่อีก
แม่ ฮอดฮอด อ่าสมัยตะกี้เพิ่นก็ปลูกยางเอื้อนฝั่งนั้นเพิ่นบ่เพิ่งมาปลูกไอ้
เออ
มันบ่ดื้อ
บักทุเรียนอืม
ทำเป็นไหม ไม้อย่างอ่ะลูก
กินแล้วบ่ล่ะค่าแต่ไทยเด้อครับ
มาหัดไหมอ่ะ
เนี่ย เออ อันนั้นแหละลูกแดงจึงขึงเลยลูก ดีมากลูก หัดไว้เผื่อจะได้ผัวชาวสวน
เก่งมาก
เผื่อจะได้ผัวชาวสวนนะ
เอาเดี๋ยวเอา เออหัวคอย
แต่ไม่เอาสวนเงาะหรอก เอาสวนทุเรียนดีกว่า ได้ออง ได้กี่คนละ
ยังไม่ได้เลย เพิ่งเปิดรับสมัคร
ใครสนใครสนใจพร้อมให้ ล้างผลาญ ปอกลอก
ผมให้ปอกลอก
อ่า ทักแชทมา
ไม่มี ไม่มีหมา มีแมวสองตัว เออตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้ว
ถ้าอย่างนี้ก็เลือกนะ
มีแมวตัวเดียว
อย่าอยู่เฉยๆนะ
เขาเลือกใช่ไหม
ไม่ได้ไม่เกินสิบไร่ก็อย่ามาพูด
ใช่
อ๋อ
มันเป็นผู้ชาย
สวนทุเรียนต้องสิบไร่ขึ้นไป
ถ้ามัน ตัว
พร้อมให้ปอกลอก
แล้วมันหน้ามันเหมือนกันพวกเราจะพวกเราจะเอาตัวไหนดี ใช่ไหม ว่าตัวไหนมันคือตัวจริงอ่ะ
โอ้พี่ภูชำนาญแล้วเนี่ย
เอา
พี่ภูชำนาญแล้วนะ
ยัง
เออภูผาไปเก็บลูกสีแดงๆแล้วเร็วไปเก็บเลย
ยัง
โอ้ไปเดินดูหน่อยเขา
ไปเก็บลูกไป เร็วเร็วเร็ว
กันว่าพี่กิ้ง
ฮะ
กันว่าต้องปลูกที่สปกมันอย่างขึ้น
บอก ที่มีโฉนดไม่ขึ้นใช่ไหม
เออเพราะว่าที่นี่ก็ที่สปกเขา
แล้วแม่เลยบ่ค่อยผู้ใด
เออ
เขาขายได้ตอนแรกว่าจะซื้ออยู่
โอ้ย
แบบแบบที่มี
เออ
เพราะว่าลูกลูกบ่ได้อยู่นำ
ต้นทุเรียนเลยประมาณสี่แสนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าสวนอื่นเนี่ยลูกเขาอยู่
สี่แสนสองแสนสามแสนก็มี
เออ
นำแถวนี้เบิดนะ
แต่ดินมันแบบ
โอ้ย
เขาเฮ็ดงานเฮ็ดการแถวนี้เขาพาหมู่พา
สวยๆอ่ะ น่ารัก
อ๋อ
ก็ซื้อไว้แม่ไม่ที่
พี่โพก็จับเลยลูกไม่ต้องใช้ไหม
โอ้โห
เนี่ย
หัว
แม่อันนี้มัน ใช่ไหม
เดี๋ยวเก็บเก็บนอกก่อน
เอาลงเป็นพัวเลย
ได้ไหม
เงาะมาข้าวหนึงก็มา
ลำไย
บ่บ่ครับบ่มีปลูก
ลำไยบ่มีของคน
บ่ครับบ่
ลำไยจะโซนภาคเหนือท่องหลาย
เออแม่นครับทำได้ก็ไป
จีนตัวลำไยออก
อืม
นั่นนี่ไปจีนนะคุณ
อ๋อปลาจีนก็หลาย
ลำไยน่ะมันอยู่ใส่มันก็
ลำไยนั่นบ่เด้ลงจีนอย่างเดียวเพราะมันออกทุกยอออกอย่างออกสามฤดูเลยอะนะ
อ๋อ
ลำไยอยู่ใส่ก็ได้อะนะ
โอ้
ที่เขาบีบบังคับมาในของจีนนะ
อืม
นู่นฝั่งนู้นสีแดง แต่ว่ามันแต่ว่ามันเก็บไอ้นั่นเนาะ
นี่เต็มอยู่ไหม มันเก็บยาก
เออ มันเก็บยากมันสิลงไอ้นั่นน่ะ นี่ โอ้ย เต็มกระสอบ
มันเก็บยาก
เป็นพวงเลยเป็นพวงเลย
เด็กการ เด็กการแท้หัวหน้า <laughs> ฟาดลิงอย่าฟากันหุ่มกันอยู่วันนี้ลิง
เอามีดไปฟันลงเถอะเฮ็ดคือเลย คือเอามีดไปฟันลงเลยนะโอ้ยว่าเจ้าของมีคักหลาย ฟัน ลุ่มนึงอะถูกความจ่ายเงินบ่ได้
<laughs> อะไรเอ่ย คนปลูกไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ปลูก
เงาะ
นี่แม่สวยนี่ออกมาเล่น
โอเคจะดึงเงาะ
แม่หญิงจะเอาเฉพาะลูกที่มันแบบ
เนาะเอาที่สุดมันงามเนาะ
ปล่อยนะ
ไปเลย
ไปเลย เฮ้ยพวกมันไม่เอา
ปล่อย ปล่อยเลยไปออกขึ้นไปอยู่บน
ฟาด <laughs>
นี่นี่นี่อันใหญ่ๆนี่
เอาโลดอันอยู่บ้านเฮาขอไปขายให้โคโลเคเลียอยู่
เออ
เนาะอีหลีแหละเขารอแกแหละยังซื้อของเขาเฮ้ย
ยังซื้อของเขากินเฉย
อันนี้เขาเจ้าไม่ได้สนใจมันเลยเลยมันไง
ขอมาเลยภู
เขาเจ้าทิมทิมของฝากนะเขาเจ้าไม่ได้สนใจเขาเจ้าไปสนใจ
เขาเดี๋ยวนี้เขาทุเรียนเขาเต็มสวนเขาไม่สนใจเงาะละ
เจ้าบ่อยากกิน เจ้าบ่อยากกิน เห็นแล้วสภาพจังซี่สิ
อ่ะเป็นจังไหนนะ
ไม่ อ๋อเห็นเล่าสภาพจังซีน่ะลูกกับเมียเราน่ะผู้ดีผู้ดีเด้
แม่นบ่
เออหรือว่าอะไร
<laughs>
ได้น่ะ
เสียว่าด้วยก็เสีย
แมนเมิดนี่แมนเมิดนี่
แม่นเบิดบ่คะเสีย
แมนเมิดนี่แมนเมิดนี่
สวัสดีเสีย
บ่บ่เอา
<laughs> ทุย
อันนี้คืออย่างพาราได้หรืออย่างพาราที่นี่อันนี้คือแม่นมดอย่างพารา
เออเออ เออ
เออ
มดเลยของเจ้า
เดี๋ยวพลาม
ของกระเจ้าเบิด
อย่างพระราเบิดเลย
ของกระเจ้าเบิดเลย
โอ้ยโอ้ยหามเอ้ยคำที่เว้าเสียคืนคำคืนคำขอคืนคำเด้อ
ว่าตัว เขาจะขี้คือแรมเวย์
อ้าว ปาด คุณพยาหุบคะ
เอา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 เงาะยกขึ้นใส่หัวเดินดิครับ
อย่างมันเด็กเนาะ
คือนะ อ้าวคนอย่างมันคือคือลิงแท้
ขอออก
ลิงตัวมันคือเฮา
ขอออกจากเฟรมนะคะอันนี้
ลิงมันคือเห่าแต่
ลิงมันคือเฮา
โอ้ย ลิงเอ้ยคือไผก็บ่คือเนาะมันคือคนแท้เนาะลิงบัดนี้
อุ้ยขนาดลูกสีเขียวๆยังหวานเลย
เงาะพญาหุบ มันยังไม่เต็มเลยลูก
เต็มตะกร้าและบ่ เต็มตะกร้าและบ่
เนื้อ
ปาติโตไป
อืมอันนี้หวานมาก มันดี
อ้าวสวบค่ะสวบค่ะ
หวานแฮะ
สวบปาดหวานแห้งจนไอเลยบ่
อมแล้วก็เอามาให้น้ากิน
เป็นจังไหนแซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่
ยุ่งยุ่ง
เค็ม
เอายุงจับนะ
ยุ่ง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 
โอ้เอ็มป่านนั้นเถอะ
โอ้ย ไปเก็บสินะไปเก็บสินะ ร้านเขาทำน่ะเห็นไหมอ่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะไปเก็บเออรู้หน่อยรู้หน่อย รู้หน้าที่หน่อยเห็นไหมน่ะ
ค่ะ รอเอาค่ารีวิวค่ะ
โฆษณายังไม่เข้าเลย
โฆษณายังไม่เข้าเลยช่วยกดติดตาม
มันต้องเข้าค่ะเพราะเพราะว่าเพราะว่านักแสดงมันสวยค่ะ
กบสับตะไคร้หน่อยนะคะ ถึงหน้าผากกันนะแม่เนาะ บอพิษนะ คือบ่ใส่หน้าผากแล้วเมื่อกี้ล้อพิษน่ะนะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ตั้งใจค่ะแต่เอาตรงๆเลยค่ะ
แล้วนะ อืมสูงเนาะ
เอ้ยพูดอ่ะ โอ้ คุณนายคนเด้ ได้นาก็ได้นาบ่เต็มโอ้ยบ่แม่นไหม นาเกิน เก็บเก็บเก็บ
อย่าเอาเอาบ่เต็มมันผิด
มันผิดอาจ้ะ
มันต้องเต้นค่ะ มันต้องเต้นค่ะ เพราะว่ายุงเยอะ
อ่ะเต้น
จะกระดึกจะกระดึกจะกระดึก
<laughs> คือใจหัว
จะกระดึกย้อนมันตกใส่หัวเลย
แต่ เออเสียเส้นไปเลยไหมดีนะอันนี้ยังเป็นมะเงาะตกใส่หัวนะ
ทำมาทุเรียนเนี่ยโอ
มักทุเรียน้ตกใส่หัวก็ยันบ่เสียเส้นนะยันมันตาย
ยเบิ่งไม่ถือ กระเป๋าน้อยหอยศอกแล้วเนาะ
เออ กระเป๋าน้อยก็หอยศอก อุตส่าห์เอาผ้ามาให้กับพ่อกันตดตุนเนาะเขาอุตส่าห์เอาผ้ามาให้ล่ะ
เขาไม่แน่เกาะอะไรอันนี้เขาเป็นเส้นหมดเลย
เออเนาะ จะได้แบกไป ปวด ไม่ได้เอาลายดอกจ้า ไม่ได้ลายเอาลายดอกจ้าครบทุกต้นหรือยัง
ธรรมศาสตร์โอ้เป็นยอดมันสิปล่อยว่ายอดมัน
ครบทุกต้นหรือยัง
ว่าเรากินยอด ว่ามันถึงเวลาปุ๊บมันแกออกมา
ป้าป้าไปยุ่งกับขา
แล้วก็แตกยอด แน่นอน
เพราะมันติดแล้ว
พอมันเต็มแล้วไปขึ้น
นี่นู่นนี่นี่
เอาเอาเอานี่นู่นนี่นู่นนี่เอา เออ คืออะไรไหม เออ เออได้การค่ะได้การค่ะ ไปแบกแบกขึ้นปุ่มก็ได้แบกขึ้นปุ่ม เออคือแล้วเออไป ไปไปไป คือคือ คือคือลิงเถอะล่ะ
เอา ซึ่งมันคือเนาะ
คนอย่างมาคือลิงเถอะล่ะ
นี่มันคือเนาะ
บาดย่างก็แม่นว่าลิง
รักมันตัง
ไปหลังรถเราเลยหลังรถเราเลย
เอารถเราบอก
หลังรถเราสิคะอันนี้อันนี้รถท่านเสเราไม่ขึ้น
เหรอ
นี่หลังรถเราเลยไม่มีอะไรเยอะหรอกค่ะเราไม่ได้เอาอะไรมาเยอะ
มีแต่มาเอา
นี่ค่ะมันวางไว้ตรงนี้ค่ะทับไปเลยค่ะ เราเราไม่ได้เอาอะไรเยอะนะคะ
ดูสิคะไม่ได้เอาอะไรเยอะเลยค่ะ
ทุเรียนทุเรียนกี่ลูกไม่รู้ เราเอามาไม่ได้เอาเยอะเลยค่ะ
ป้า
เราไม่ได้เอาเยอะนะคะเอาแค่นี้เอง